สวัสดีครับผม เอาเบิ่งมื้อนี้ผมได้หยังกินมื้อนี้ ต้มไว้อยู่ โอ้ฝนตก บรรยากาศฝนตก ยามมื้อแลง อึ๊บเนาะ มื้อนี้เป็นต้มเตาถ่านครับมื้อนี้ เมนูอะไรเอ่ย ทำทำทำ มองออกกันไหมเอ่ยคืออะไร โอ้ควันควันควัน ไก่ต้มน้ำปลาครับมื้อนี้ จัดไปสองตัว กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆซะหน่อยอืมที่เด็ดเลย ต้มไว้ตั้งแต่สี่โมงป่านนี้ยังไม่ได้เปื่อยอยู่ ไก่เหนียว ได้มาจากตลาดทำให้ละ ยังเหนียวเหนียวเด้งๆอยู่เลย มันต้องแบบ จิ้มให้มันเข้ามันจึงสิกินได้ อันนี้เราต้มไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งครับ ไป เดี๋ยวมากินด้วยกัน
น้ำจิ้มสุดเด็ด
มา จัดไป
กูนั่งโต๊ะนี้เลยวะ
สองตัวนั่งเลย
ตับ
อะไรนะ สองตัวเลยวันนี้ไม่หลายอันตรงนี้
ไปสิ
เปื่อยวะ เออได้อยู่นี่ โอ้เปื่อยเปื่อยเปื่อย นี่ ฮ้อน เอาตั้งกล้อง มาเอากินข้าวบัดได้เวลาละ
สวัสดีครับ
โอ้ยใส่เสื้อไอ้สิงยางโก้เถอะวะ ปัดเถอะ
เป็นทีมงานเป็นทีมงานวันนี้
สวัสดีจ้า
เออ เสื้อไอ้สิงยางโก้
ไอ้สิงหู
เออ บ่ได้ใส่ผู้เดียวแล้วนี่ อ่ะกิน
จะคล้องช่องมาเลยใช่
มามา อืม กิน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 
มาลุย
อืม น่องคนละน่องเลย หยิบไปเลย
ฮะคนละน้องเลยบ่
หยิบเลยหยิบเลยนี่
กันเด้อ โอ้โห
อุ้ย <laughs> มีหนังใหญ่
โอ้น้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มมันนี่คือเดือดเลยเบิ้ง อือหือนี่ต้องแบบนี้เนี่ย
จวดจัด
ไก่
อือหือ
เป็นไง ห้องอื้อหือเถอะ
สุดยอด
อืมแซ่บเลย อืมผักเอา อืม
สารพัดผัก
นี่จะต่อมาละ เนื้อขมๆเลยอืม
ขอกินมือเด้อ นี่ยังสุดเหรอ
อือหือ ขมได้ใจจริงๆมาละ
ไปหวานเป็นลมขมเป็นยา
อืม
น้ำผักกาด ใส่มือเลย วันนี้
ครับ สะใจแต่น้ำจิ้มเลย ไปได้น้ำจิ้ม
สุดยอด เดือดแห้ง รสเด็ดอีหลี อืม ตามผักกาด ผักกาดขาว
จิ้มเลยแคล อือหือ
ตามด้วยผัก
สุดอะบอกเลย เปื่อยดีขนาด ต้มตั้งแต่สี่โมงแล้ว ตั้งแต่เลิกงานมา แค่นี้
อุ้ยจุ่ม
เดือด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 บอกเลยน้ำจิ้ม นี่ คำนี่ ใส่สตอพร้อมสองเม็ด
กินแล้วกินแบบนี้สะใจ
อืม
จิ้มเป็นหน่องเลย
อืม สุดยอด
คำโตๆเลย อืม
เด็ดจริงอ่ะ
เน้น
อืม
สดน้ำพร้อมบ่
นี่
ๆสดแก้วเลย
มันต้องแบบนี้แหละ
ของแซ่บกินยากเนี่ยสตอ
เอาหมี่เข้าไป นะ
มันบ่แซ่บดิ กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
แซ่บครับ ต้มเปื่อยดี ที่เด็ดนี่ เผ็ดจี๊ดจ๊าดสะใจ อร่อยจนพูดไม่ได้
ไม่มีอะไรพูด
อืม
อร่อยจนมันพูดไม่ได้หยุดไม่ได้
ปีกปีก ปลาเกนแตกอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย อ่ะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันครับกำลังแซ่บ ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม ไป บ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย สุดเย็ก
สุดสุด สุดยอดสุดยอด